ตัดก้างตัดขาออก อืม นี่ตัวละประมาณหกขีด
เราแดกสัตว์ใหญ่ใช่ไหมฮะเนี่ย สัตว์ใหญ่แล้วเนี่ย
อ่าตัดพวก ที่มันแบบไม่ได้ไม่ได้ใช้กินออกให้หมดอ่า
ตัวละเจ็ดไอ้หกขีดกว่า
นี่วิธีตัด ไล่จากล่างขึ้นบนอ่า
แต่มันแต่
อืม อืมเส้นดำออก อ่าแล้วก็พวกขี้มันฮะ
ใช่ครับ
อยู่บนสมอง
ใช่ครับ เขี่ยออกหนึ่งผ่า ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ เวลาตัวใหญ่ๆเนี่ย เราต้องกดเขานิดนึง
อืม
เพื่อเพื่อที่เราต้องการจะโชว์โชว์เนื้อ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราผ่าไม่ได้แบบนี้เนี่ยก็ผ่าครึ่งให้ขาดเลยก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าโชว์เนื้อเนี่ยเวลาเล่นไฟแรกๆเนี่ยต้องกด กดให้มันตายก่อน
ให้มันเข้ารูปนะ แล้วเดี๋ยวเวลาดันเนื้อจะดันเนื้ออีกทีใช่ไหม
อยู่ในอยู่ในรูปนั้น
ต้องรอสุกประมาณหนึ่งแล้วค่อยดันเนื้อ นี่ก็ต้องให้แผ่ก่อน อ่าปิดฝาด้วย
ถ่านอย่างเงี้ย ถ้าไปทำเนี่ย เนื้อกุ้งมันจะไม่ไม่อร่อย
อ่า
ถ่านเนี่ยจะต้องแดงหมด
เราต้องแดงหมด
อ่า
แล้วก็ต้องไม่มีเปลวของไฟ
ไม่มีเปลวไฟ
อ่านติดสนิทแล้ว
อันไหนที่มีเปลวเอาออกออกออก เริ่มผ่าให้ไว้รุ่นแบบ
ต้องแบบเตานี้นะ
ครับ
นี่
ตัวสโลว์ มันหยด
อยู่ที่ไฟนะการเผากุ้งแม่น้ำ
อยู่ที่ไฟ
ให้มันเนื้อเด้งแล้วก็กินอร่อยอ่ะอยู่ที่ไฟด้วย ต้องคุมไฟเป็นแล้วก็วิธีการทำต้องมีเทคนิค
ไม่เปล่าไม่เปล่า
เตานี่เขาเรียกเตาอังโล่ไหม
ต้องเตาแบบนี้ครับพี่รสชาติดีที่สุด
เหรอเพราะอะไร
เตาตัวเป็นหมื่นก็ไม่อร่อยพี่
ทำไมอ่ะ
ต้องแต่งเตาชาวบ้าน
เหรอ เตาสแตนเลสนี่ก็ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลยพี่
ไม่อร่อย
มีทั่วไปซื้อได้ทั่วไป
ทั่วไปไงเตาที่ร้านก็มี
ครับ ง่าย ง่าย
เรียงไปเลยทักสิบเตา เราต้องเผาได้ทีละตัวฮะเตาตอนหนึ่งเตา
ถ้าตัวใหญ่ถ้าตัว สักสี่ตัวโลก็อาจจะสองสามตัว
อ๋อ
แต่ทีนี้ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่
ยังไงหนึ่งคือด้วยด้วยราคาด้วยอะไรแล้ว มันต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ
อืม เออขอสักลูก
ทางนี้จะสวยกว่า
อ่า
ใส่ใจดีนะ เฮ้ยกล้ามเอง
สามนาทีไฟต้องแดงแบบนี้
ครับ
ห้ามมีเปลว
คุมเตานี่ตัวหนึ่งครับ
อ่าห้ามมีเปลวไฟนะครับ นี่ก็ประมาณสี่นาทีแล้วก็เริ่มได้แล้วนี่นี่นี่เริ่มใสแล้ว เนื้อเริ่มใสแต่มันยังไม่เดือดนะ โอ้โห อืมแล้วก็มีการ ยกหน่อย เดี๋ยวจะมีการดับ
เราเอาน้ำ
ลินออก
ที่อยู่ในตัวเขาออก
อ๋อก็คือรินน้ำออกด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เราล้างน้ำไปก่อนจะย่าง
ไฟต้องแดงแล้วก็
ทั่ว
คือถ้าไม่ทั่วเนี่ย คนทำก็ต้องขยับได้
อยาก
ต้องรู้ว่ากุ้งตรงไหนเป็นยังไง
ไปอยู่ไหน
แต่ผมยืนยันว่าเตาพวกนี้ดีที่สุด
อืมผมก็เห็นด้วย คลาสสิก
ใช่ครับ
คลาสสิก ผมยืนยันว่ากุ้งพี่ใหญ่มากครับ
ยอมแล้วครับ ยอมเลยครับ
อยากได้ตัวละโลจังเลย
ถ้ามีจะเก็บไว้ให้หม่อมเลย
ไม่
ผมเป็นแฟนคลับ
ผมจะแดกเองครับ ซื้อแดกเองเลยครับห้ามแย่งนะครับ ซื้อถ่ายรายการผมเลยครับ
กลัว กินให้หมดเลยครับ
ไม่ครับอ่า
กลิ่นมาแล้วครับ กลิ่นมาแล้วครับ
อันนี้มอดมอด ย้ายย้าย อ่าเติมถ่านหน่อย ถ่านก็ใช้ไม้ธรรมดา
แต่ของผมนี่ มันยี่สิบห้าบาทนะครับ มันก็แบบเป็นถ่านดีที่สุดของของพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
ดีหน่อย
ทั่วไป
อ๋อถ่านเปอร์เซ็นต์สูง
ใช่ครับ
ไม่ถุงยี่สิบห้าบาทแพงนะ
ก็ผมไม่แน่ ถ้าเกิดว่าเผาติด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 กันเลยก็ถ่านอัดก้อนก็ใช้ได้
อืม
ระวังควันฟุ้ง
ไอ้ไอ้ทานแปดเหลี่ยมดีไหม
อย่างนั้นนะครับ ถ้าเผาติดติดกันใช้ได้
ได้มันความร้อนมันมัน
ไฟมาไวมาก แล้วก็ไปเร็วมาก
คงที่อะ
แต่มันจะแทงหน่อยไง
แล้วกล้ามล่ะกล้ามล่ะ
ก้ามก็ตัดเป็นท่อนอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ย่าง
แล้วก็ทุบๆๆย่าง
อ่า
แล้วก็เวลาลูกค้าทานเดี๋ยวผมเอาให้ดู
เออมันผักด้านนี้ ที่ทำอ่ะ เนี่ย ตัดเป็นท่อนแล้วก็ทุบ
ตัดตามเอ็น
อ๋อ เอาละครับน้ำออก อือหือ ไฟลุกอย่างนี้ใช้ไม่ได้
ลูกก็ต้องดึงออกเลย ถ้าทาน ทานก้อนไหนนี่มีเปลวนี่ให้เอาออกทิ้งเลย
อ่าต้องเอาออกเลย ต้องรีบเอาออกด้วยนะครับถ่านที่มีเปลวไฟแบบเมื่อกี้
เทคนิคสำคัญเลยครับ
อุ้ย น้ำในกุ้งก็มีก็ต้องยกเทน้ำออก ที่ที่ตัวกุ้งอ่ะ
ครับ
เราก็ต้องยกกระดกเทออก
ลิ้นออก
คอยหมั่นเทออกนะคอยเช็ค ให้มันไม่มีน้ำให้มันแห้งเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็จะเทออกรินออกรินน้ำออกอ่า ก็โดยการยกยกมันออกมา
จานมา
ต้องงัดเนื้อขึ้นมาไหม
จริงๆก็ถ้ามันส่วนมากอะถ้าเราคุมไฟอยู่ไม่จำเป็นต้องดันเนี่ยเนื้อมันขึ้น ถ้าใช้ไฟแบบที่ผมบอก
มันฟู ฟูขึ้นมาเอง
ฟูเอง
อืม
แต่ต้องใช้ไฟไฟอย่างที่เห็นนั่นนะ
อันนี้ฟูยังครับเนี่ย
แต่ถ้าเปลวอย่างเงี้ยกุ้งพวกเนี้ยอร่อยมาก
อ๋อเหรอถ้าเป็นก้ามกรามต้องใช้เปลวอย่างนี้
ใช่
อ๋อเพราะอะไรเพราะมันสดใช่ไหม
เนี่ยครับเราก็ดัดนิดนึง
อ๋อดัดนิดนึง ดัดหางดัดสันดานได้ไหมครับ เอาไปดัดสักสองคนเนี่ย
คนถ่ายด้วยไหมครับ
อะไรฮะ
เนี่ย
คนถ่ายด้วยไหมครับ
เนี่ยครับเข้าไป
ผมผมดัดไม่ได้เข้าแล้ว
อ๋อเทคนิคการดัดเนี่ย
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ดัดแล้วก็ดึงเข้าไปข้างหน้า
ไม่ทัน บอกได้แต่ไม่เปลี่ยน
อ๋อโอ้ย งั้นผมต้องกินตัวแรกก่อน
ไม่ไม่ไม่มันตามอายุเฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
เฮ้ยตามตำแหน่ง
ตามตาม
ผม เอ็ม ดี นะ
เอ็ม ดี เอ็ม ดี
เอ็ม ดี นะ
ผม จี บี นะ คุณเป็นไร
มาเป็น
ผมจี บี แล้วอ่ะ
อย่างเงี้ยครับถ้าขึ้นเปลวเงี้ย
manager เบครับ
ไม่ไม่เอาไว้
ใช้ไม่ได้
ไม่
ไม่เก็บ
เราต้องมีสำรอง
เอออ๋อ เก็บแหล่งความร้อนเอาไว้
ต้องมีที่เก็บถ่าน อ่ามาแล้วมาแล้ว นี่ประมาณเกือบสิบนาทีนะนี่สิบนาทีแล้วครับ
ครับ
ได้แล้วกุ้ง
จานมา
ต้องรอนะฮะ นี่ ดูมันเด็ก เออ โอ้ไปแล้วหนึ่งตัว อ่าสิบนาทีพอดีเลย